มาแล้วเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 9 น้องข้าวฟ่างขวัญฤทัย 9 ชุดกำลังดี ลือลั่นสนั่นเมือง 16 พค 2566 สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีวันแห่งความรักนะคะ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะท่านผู้ชม พบกันวันนี้ค่ะ แม่มอนก็มีแนวทางมาฝากเหมือนอย่างเช่นเคยนะคะ พร้อมกับมีความรักมาให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้งวดนี้เฮงๆปังๆนะคะ และก็มีความสุขในทุกๆวันในการทำงานและก็ใช้ชีวิตนะคะท่านผู้ชม คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ เริ่มแรกแหกหมานกันที่แนวทางของแอดพิชัยนะคะ เป็นชุด 3 ตัวเข้ามา 2 งวดติดนะคะ งวดวันที่ 17 มกราคมนะคะ 915 นะคะ มาเป็น 3 ตัวโต๊ดเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชม 411 นะคะ 3 ตัวตรงๆเนาะค่ะ ตัวหนังสืออาจจะเล็กสักหน่อยนึงเนาะค่ะ แม่มอนก็ ดูแล้วนะคะ เพิ่นเข้าจริงๆค่ะพี่น้อง สำหรับงวดนี้นะคะ เป็นงวดที่ 3 เนาะค่ะ ชุด 2 ตัวของแอดพิชัยใจหวานก็เข้าบ่อยเดินดีอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่มอนไม่เห็นข้อมูลนะคะ เจอข้อมูล 3 ตัวก็เลยนำมาฝากนะคะ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ชุด 3 ตัวมี 495 496 498 415 416 418 425 426 428 695 696 698 616 615 618 625 626 628 795 796 798 715 716 718 725 726 และ 728 นะคะจำนวนก็จะดูเยอะๆอยู่เนาะค่ะ พี่น้องก็เอาไปจับชนนะคะ กับหลายท่านหลายอาจารย์ดูนะคะ เผื่อว่าจะมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะ และก็แนวทางชุดนี้เป็นของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็บอกว่างวดที่ผ่านมาเข้า 92 ตรงๆนะคะ 92 ล่างตรงๆนะคะ งวดนี้จะเดินดีหรือเปล่าค่ะ มารอลุ้นกัน งวดที่ผ่านมาแม่มอนไม่มีข้อมูลเด้อค่ะ 16 กุมภาพันธ์ 66 ล่างเน้นๆ 9 หางนะคะ 60 64 68 90 94 98 30 34 38 นะคะ พี่น้องมักก็จัดเนาะค่ะ ขัดใจก็ปล่อยผ่านนะคะ ต่อด้วยแนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี 9 นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานะคะเข้าที่ชุดเด่นเลยนะคะ92นะคะ2ตัวล่างตรงๆเนาะค่ะแต่ว่าชุดกันบนและล่างก็เป็นอะไรที่มาบ่อยนะคะเดินดีสำหรับกันบนและล่างเป็นอะไรที่พลาดไม่ได้เลยนะคะท่านผู้ชมหากใครชอบเงินเทวดาเนาะค่ะ16 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะพระอาจารย์ได้ให้มาแล้ววิ่งบนที่ 8 ค่ะ เด่นที่ 538 38 35 และ 85 นะคะ 3 ตัวบน 2 ตัวบนเด่นชุดนี้ค่ะ038 318 834 และ 840 เป็นชุดรองนะคะวิ่งล่างที่เลข 3 ค่ะท่านผู้ชมเด่นที่ 30 34 39 นะคะกันบนและล่างนะคะ13 18 50 54 และ 74 นะคะ ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์นันนะคะงวดวันที่ 16 เดือน 2 66 เต็งโต๊ด 8 ชุดค่ะท่านผู้ชมวิ่งที่ 3 และ 0 นะคะชุด 3 ตัว 203 204 293 294 303 304 393 และ 394 นะคะ 2 ตัว 30 33 34 04 93 94 92 และ 20 นะคะ และก็มาถึงแนวทางของแอดมีค่ะรัฐบาลไทย 16 เดือน 2 66 ฟัน 9 เน้นๆเลยนะคะ 94 เน้นๆนะคะ 594 เน้นๆเช่นเดียวกันค่ะ 95 99 และ 45 เป็นชุดรองนะคะชุดกันให้กันที่ 753 นะคะ และก็มาถึงแนวทางตำไทยของคุณไก่วุฒินันท์นะคะ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เด่นที่ 8 และ 0 นะคะรองที่เลข 5 ค่ะชุด 3 ตัว 508 52 56 58 05 06 08 และ 83 นะคะ ชุดนี้เป็นแนวทางของอาจารย์พีค่ะ 16 เดือน 2 66 อาจารย์พีให้ชุด 2 ตัวมาที่ 15 35 75 95 เป็น 2 ตัวบนนะคะ ล่างค่ะ 53 56 43 และ 46 นะคะ ของอาจารย์พีก็มีโอกาสต้องเป็นแบบบนกันล่างและก็ล่างกันบนด้วยนะคะ แนวทางชุดต่อมาค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ไม่มีฉายาเนาะค่ะและก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันนะคะงวดที่ผ่านมาเข้า 92 นะคะเข้าชุดเน้น 92 2 ตัวล่างตรงๆนะคะ 16 เดือน 2 66 นะคะฟันที่เลข 8 ค่ะท่านผู้ชมเน้นนะคะ 86 และ 89 นะคะ 81 86 918 นะคะสำหรับชุด 3 ตัว 186 918 ค่ะ ส่วนชุดเน้นก็คือให้เน้นไปที่ 86 และ 89 นะคะ กันหัวเลข 6 กระดกเป็นเลข 9 นั่นเองเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับงวดนี้จะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่า มักบ่ค่ะพี่น้อง ส่วนชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมรัฐบาลไทย 16 เดือน 2 6 6 9 8 2 นะคะ 82 92 และ 89 นะคะ มาปิดท้ายกันที่แนวทางของน้องข้าวฟ่างนะคะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะคะ ท่านผู้ชมช่วงนี้น้องข้าวฟ่างหลุดเนาะค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะสำหรับแนวทางเป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทย 16 กุมภาพันธ์ 66 เด่นที่เลข 9 และเลข 3 นะคะ ชุด 2 ตัวมี 36 95 และ 98 นะคะ ชุดเน้นให้เน้นไปที่ 96 37 ชุด 3 ตัว 796 นะคะ 796 เนาะค่ะ อย่าลืมตัด 2 ตัวอีกด้วยนะคะท่านผู้ชม 76 แอดข้าวฟ่างไม่ได้ตัดเนาะค่ะ อาจจะมาหรือเปล่านะคะ ก็มารอลุ้นกันค่ะ แม่ม่อนเบาให้ฟังซื่อๆด้วยค่ะพี่น้อง สำหรับ 76 79 ก็เป็นเลขที่ดังเนาะค่ะ 79 นะคือเป็นเลขดังค่ะ แต่ก็กันกระดกหัวกลับเป็น 6 เนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ม่อนเว้าไปซื่อๆเนาะค่ะ เอาตามที่แอดข้าวฟ่างให้มาก็ได้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ ท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ค่ะ เราก็เป็นวันแห่งความรักก็ มีความรักให้กับทุกๆคนนะคะ และก็รักตัวเองด้วยนะคะ สวัสดี